ปรากฏว่าวันนี้น้องเสื้อชมพูที่เมื่อกี้เล่าตอนลุยหนึ่งเนี่ยนะที่คุณผู้ชมจำได้น้องเสื้อชมพูเนี่ยคนที่ไปปรากฏตัวในช่วงคืนอุ้ม
ใช่
แล้วน้องก็ดันคือน้องก็มาจังหวะน้องมันได้อีกพอดีน้องมาในจังหวะที่น้องเดินข้ามไปที่อู่ช่างกิจ
ใช่แหละ
แล้วคุณผู้ชมฮะเมื่อวานเราไม่ได้บอกว่าเป็นน้องนะแต่น้องเขาก็รีบแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
ออกทันทีแล้วเหมือนโกรธสื่อเลยนะอุ้ยสื่อทำไมไปปั่นกันอย่างนี้ขยี้เขาไม่ได้บอกนะว่าบีว่าเป็นเองอะเนี่ยฮะเขากำลังสงสัยว่าเป็นแก๊งก็คือสุขสงกรานต์ซึ่งน้องสุขสงกรานต์กับครอบครัวเขาบอกไม่ใช่เขาไม่ได้มาล่าสุดวันนี้นี่เพื่อความเป็นธรรมแล้ววันนี้เดี๋ยวต้องแจงแทนบีหน่อยขอเปิดภาพน้องบีวันนี้ที่เราไปนั่งคุยกับน้องบีหน่อยดิใช่ไหมน้องนัทนายนัดเจอน้องบีเลยอีกรอบหนึ่งเอาภาพตอนนัทนายไปเจอกับบีเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภาพนัทนายไปเจอฮะ คุณผู้ชมครับเราก็ไปเจอกับบีเราก็ถามบอกบีวงจรปิดที่เห็นเนี่ยเอาแหละเข้าใจแล้วว่าบีเนี่ยมาเพื่อจะมาคืนเครื่องมือ
อืม
แล้วบีเองเนี่ยในวงจรปิดถ้าคุณผู้ชมจำได้บีเนี่ยบอกว่าณตอนนั้นเลยเนี่ยเขา มาถึงข้อมูลของบีมันน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่าเขาเข้าไปในอู่แล้วเขาเจอโอ๊ต
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการอุ้มฆ่านะเขาจะแวะมาคุยกับไอ้โอ๊ตเรื่องเครื่องมือ
อืม ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนไอ้โอ๊ตมันก็มีพิรุธมันไม่ยอมให้เขาเข้าบ้านเขาก็เลยบอกว่าก่อนหน้าที่เขาจะไปหาโอ๊ตเนี่ยเพราะเขาไปเจอโอ๊ตระหว่างทาง
ใช่
โดยตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะไปคุยกันเรื่องเครื่องมือ
ค่ะ
ในระหว่างทางเขาก็ไม่รู้ว่าโอ๊ตเนี่ยไปนั่งมอเตอร์ไซค์ของน้องใหม่ไปเอาน้องใหม่มาแล้วเนี่ยนะฮะในระหว่างนี้เองวันนี้น้องนัทดนัยเลยต้องพิสูจน์ว่าเฮ้ย
อืม ค่ะ
น้องบีไปเจอกับไอ้โอ๊ตแก๊งอุ้มระหว่างทางจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ขอดูหลักฐานตัวใหม่เขาเจอจริงนะ
ใช่
มันมีหลักฐานที่เราได้กล้องตัวใหม่มาระหว่างทางที่โอ๊ตกับบีเจอกันครับเปิดภาพขึ้นมาในเต็มจอฮะ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดของคืนวันที่อุ้มฆ่านะคะก็คือ
นี่
28 มกราคม 2:10 น.เนี่ยค่ะบี
นั่นหมายความว่าคือต้องบอกก่อนนะไอ้โอ๊ตเนี่ยมันไปอุ้มมาเรียบร้อยแล้วถูกไหม
อ่า ใช่ใช่
แล้วมันเอามอเตอร์ไซค์ของคนตายมา
ใช่
แล้วน้องบีเขาบอกว่าผมจะคุยเรื่องเครื่องมือผมก็เลยขับรถเพื่อจะไปหามันเอ้าผมเจอมันกลางทาง
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยไปดูภาพเจอกันจริงกลางทาง
อืม
นี่ขอต้องเซเว่นก่อนฮะเอาภาพเซเว่นก่อน
ค่ะ
แสดงว่าเขาไม่ได้อยู่ในปฏิบัติการอุ้มจริงๆแต่เขาได้มาเจอระหว่างทางจริงๆ
ใช่ ใช่
แล้วตอนเจอระหว่างทางไอ้โอ๊ตบอกเฮ้ยเดี๋ยวไปรอกันที่อู่เดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่อู่บีเขาก็เลยขี่รถตามไปที่อู่
ใช่
มันจึงเป็นภาพกลางดึกที่ว่าบีเนี่ยเดินไปหาที่อู่ของไอ้ช่างกิจ เพราะฉะนั้นวันนี้พอเราไปไล่ภาพเขาพูดจริง
ค่ะ
ว่าเขาเจอระหว่างทางจริงๆหลังจากที่โอ๊ตมันอุ้มเสร็จแล้ว วันนี้เราได้คุยกับบีด้วยใช่ป่ะ
เราได้คุยกับบีด้วยค่ะน้องณัฐนัยนะคะก็ไปคุยกับบีหรือว่าคุณพิชัยเนี่ยบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันที่ 28 มกราคมเนี่ยจะเคลียร์ตัวเองยังไงเนี่ยนะคะ
คือเราอยากรู้ว่าตอนนี้คืออะไรป่ะเมย์
ค่ะ
ในอู่ช่างกิจเนี่ยเพราะไอ้พวกแก๊งเนี่ยเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ผูกเชือก
อืม
คือทุกคนกำลังสงสัยว่าแล้วตอนที่น้องบีไปเจอเนี่ยน้องบีเห็นศพช่างกิจหรือยัง
อืม
คือมันทิ้งศพหรือยังหรือยังไม่ทิ้งปรากฏน้องบีไม่ได้เห็นตรงนั้นเพราะไอ้โอ๊ตไม่ให้เข้านะฮะ
อืม อืม
แล้วยิ่งไอ้โอ๊ตไม่ให้เข้าบ้านมันยิ่งพิรุธไงว่า
ค่ะ
เฮ้ยมันทิ้งศพกันหรือยังหรือตอนนั้นมันยังไม่ทิ้งศพหรือไอ้โอ๊ตกับไอ้กิจกำลังวางแผนทิ้งศพ แล้วบีพูดยังไงต่อ
คือบีบอกว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่าก่อนจะไปเจอที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยบีเขาขับตามมาแล้วขับเลยไปแล้วแต่พอเห็นโอ๊ตขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาก็เลยวกกลับมาหาโอ๊ตที่หน้าร้านสะดวกซื้อเพราะเขาเนี่ยกำลังคิดว่าเขาอยากได้สว่านแล้วเขาก็รู้จักกับโอ๊ตอยู่แล้วพอรู้จักว่าโอ๊ตเนี่ยเป็นหลานช่างกิจแล้วก็อยู่อู่ช่างกิจเนี่ยเขาก็เลยบอกเอ้ยอยากได้สว่านก็เลยมีการขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมาจนกระทั่งกลับมาถึงที่อู่ช่างกิจเนี่ยนะคะแล้วเขาบอกว่าพอเอาสว่านเสร็จปั๊บเขาก็กลับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุแต่อย่างใดนะซึ่งวันนี้คุณบีเนี่ยเขาก็ไปให้การกับตำรวจแล้วเขาก็บอกว่าสบายใจขึ้นแล้วก็ยอมรับบอกว่าไอเหตุการณ์ที่ไปเจอแบบนี้ขับรถไปที่อู่ช่างกิจแบบนี้เขาเสียหายอย่างมากเลยนะคะแต่ถามว่าเขารู้จักกับโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตเล่าอะไรให้ฟังหรือเปล่าเขาบอกว่าโอ๊ตไม่เคยพูดถึงการชำแหละรถของผู้ตายหรือว่าเหตุการณ์อะไรให้ฟังเลยแล้วส่วนตัวช่างกิจเขาก็ไม่ได้สนิทด้วยส่วนคุณใหม่คนตายเองเขาไม่รู้จักเลยค่ะลองฟังค่ะ
ผมไม่ดีแล้วผมไปนั่งรอนะครับมาครึ่งวันนะเมื่อวานน่ะ
เราก็ยืนยันว่าวันที่เราไปเจอโอ๊ตเนี่ยเราไปเจอทำอะไรกันบ้างตัวเอง
ผมก็ไปเอาสว่านของผมเฉยๆเนี่ย
ซึ่งเราก็ได้ให้อันนั้นไปกับตำรวจแล้วใช่ไหม
ผมก็ให้ไปแล้วให้ไปหมดแล้ว
พอข่าวออกอย่างนั้นเรากระทบเรายังไงบ้าง
กระทบพี่กระทบมากด้วย คนอื่นเขามองผมไม่ดีแล้วเขามองผมไปไอ้นี่กับเขาด้วย
ปกติเรากับโอ๊ตเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนกันหรือเป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนรุ่นน้องครับ
แล้วโอ๊ตได้คุยเรื่องมอเตอร์ไซค์คนตายให้ฟังไหมเขาไปชำแหละตรงไหน
ไม่มีครับ มีผมไปยืมสว่านแล้วผมก็กลับมาทำรถของผมเนี่ย คันเนี้ยคันที่ขี่ไปนะ
อ๋อคือเราก็
โน่นเสื้ออยู่โน่นครับ
วันนี้ได้ไปบอกตำรวจไปให้การกับตำรวจสบายใจขึ้นไหมครับ
ก็ดีอะผมบริสุทธิ์อะผมไม่ได้ทำอะไรผมจะกลัวอะไรผมก็ไปบอกอย่างเดียว
ก็คือรถคันนี้เลยเนาะ
ครับผมไปเจอไอ้โอ๊ตเนี่ยครับแล้วผมก็เอาไปยืมสว่านแล้วผมก็กลับข้ามฝั่ง
คือไปเจอที่เซเว่นก่อนใช่ไหม
ผมอยู่บ้านเพื่อนผมเนี่ยฝั่งตรงข้ามบ้านมันเนี่ย
อ๋อ บ้านของเอิร์ธ
คือ ผมนั่งทำรถกันอยู่
อืม
แล้วจังหวะสว่านของพวกผมมันพัง
อืม
และไอ้โอ๊ตอ่ะผมจะเลิกทำอยู่แล้วไอ้โอ๊ตมันขี่รถผ่านไปพอดีผมหันไปเห็นมันผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมันไป
อืมอืม
มันจะไปเซเว่นมั่งหรืออะไรไม่รู้แต่ผมมันไปจอดที่เซเว่นผมก็ไปซื้อน้ำในเซเว่นมาขวดหนึ่ง แล้วผมก็ขอยืมสว่านมันที่เซเว่น
อืม
แล้วผมก็ขี่รถข้ามฝั่งมาจอดหน้าบ้านมันนั่นแหละตามคลิปเลย
ฮะเพราะฉะนั้นน้องบีก็คือไม่ได้เกี่ยวจริงๆเพราะก่อนจะพูดเนี่ยเราก็ต้องไปพิสูจน์จากภาพด้วยโชคดีฐานะวงจรปิดเยอะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
และประเด็นคือวันนี้เราไปเจอแม่ของบีเพราะคือวันนี้แม่บีเองเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันคือแหมแล้วบีเองก็จะไปเอาสว่าน <laughs> ตอนตี 2เองก็เลือกจังหวะได้วันที่แบบแหมมันโป๊ะพอดีเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือมันก็จะไม่หลุดตรงที่ว่ามันดันไปไอ้วันที่มันไอ้พวกนี้มันก่อเหตุแต่ที่เขาเคลียร์ใจเรียบร้อยแล้วแม่เขาว่ายังไงอะเม
ค่ะ คือแม่บอกว่าวันนี้เนี่ยน้องบีเนี่ยลูกชายไปหาตำรวจเพื่อที่จะยืนยันความบริสุทธิ์แล้วก็มีการเอาเสื้อสีชมพูที่เป็นหลักฐานในกล้องวงจรปิดรวมถึงอุปกรณ์ซ่อมรถก็คือสว่านที่ไปยืมโอ๊ตเนี่ย
อ๋อเหรอ เห็นบอกว่าเราได้เอ๊ะรู้สึกเรามีภาพเสื้อสีชมพูป่ะ
ค่ะมีทีมข่าวเอารูปเป็นลักษณะของทีมข่าวเอารูปชายเสื้อสีชมพูให้แม่บีดูแล้วถามว่าใช่ลูกชายไหมรูปเนี้ย
มีใช่ไหม
คือ
แม่ก็ยืนยันว่าใช่
คุณแม่ก็ยืนยันว่าใช่ส่วนเสื้อกับอุปกรณ์สว่านเนี่ยเอาไปให้ตำรวจแล้วก็เลย
เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ว่าเสื้อผมไม่มีลายนิ้วมือใครไม่มีเลือดกระเด็นอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจจึงเอาเสื้อไปมอบให้ตำรวจคือตอนนี้เสื้อสำคัญนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะการมัดการยิงเนี่ยถ้าสมมติมันยิงในรถเลือดมันอาจจะต้องกระเด็นแต่ถ้ามันยิงโดนถนนเนี่ยเอาแน่นอนคนอื่นอาจจะไม่มีเลือดถูกไหมฮะเขาก็เลยต้องไล่เก็บเสื้อของวันเกิดเหตุทั้งหมดเพราะฉะนั้นน้องบีก็ยืนยันว่าผมถอดให้เลยเอาลองฟังเสียงคุณแม่หน่อยฮะ
ใช่เป็นหลักฐาน ถูกต้อง ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาว่าเขาไปเอาอะไรยืมอะไรนะก็เขาก็บอกอะ เมื่อเช้าเขาก็เอาไปด้วยเขาเอาไปให้ดูด้วยเลยเพราะเราก็ไม่รู้เพิ่งจะรู้เนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอะไร นะทีนี้มันมีไอ้ภาพอันนั้นออกมาเขาก็เลยเอา ไปไอ้นั่นเขาซะว่าจะได้สบายใจใช่ไหมว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไม่รู้ไม่กังวลอะไรเพราะเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอะไร
กังวล เราก็เชื่อมั่นว่าลูกเรา
<laughs>
แล้วลูกตอนนี้กลับมายังแม่
เขายังไม่มากันนะเนี่ยมันไปไหนกันก็ไม่รู้ก็เขาก็พูดอยู่ว่าเขาเจอไอ้เพื่อนคนนั้นไอ้ใครไอ้
โอ๊ตใช่ไหม
น่ะที่เขาพูดแบบนั้นน่ะ มันก็ปกติมันก็ไปไปมามาของมันอย่างนี้แหละ ก็ธรรมดานะพูดถึงว่านะเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเขารู้ค่ะไอ้ที่มัน
ฉะนั้นกลับมาตรงนี้
อืม